มาครับ เอา support ก่อนเลยเพราะว่าผม support main อยู่แล้วครับ เอา Black Widow เข้ามาด้วย เอา Black Widow กลับไปอยู่ของมันนั่นแหละ <laughs> ไม่จัดให้มันมาอยู่กับ support แล้วคุณกว่าจะได้ใช้team up น่าจะปีหน้าคุณ โอเคคุณ เริ่มจากตัวรักตัวโปรดผมก่อนเลย Cloak and Dagger ครับ ผมว่า จะพยายามไม่ลำเอียงแล้วกันคุณ ผมว่า ไม่ decent ก็ mid แหละคุณ เฮ้ยเราแล้ว tier เมื่อกี้หายไปไหนวะคุณโอ้ wait hold on อดัม S tier อดัม อดัมผมว่าลงมาอยู่นี่ดีกว่าครับ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวค่อยก่อน คือ Cloak อะผมว่าตั้งแต่ซีซั่น2ลงมารู้สึกว่าจะโดน nerf ตลอดเลยคุณ มี buff เดียวที่ได้ก็คือ patch ล่าสุดที่เลือดเพิ่มมา 25 มั้งคุณ ulti เก็บนานขึ้น ผมว่าอันนั้นคือ nerf หลักๆของ Cloak and Dagger เลย ซึ่งผมเข้าใจนะว่าทำไมมันถึง nerf อย่างนี้ เพราะว่าผมเคยเล่นเกมที่เขาแบน Cloak and Dagger แล้วตอนนั้นผมยังไม่เล่นตัวอื่นนะคุณ เกมมันจบไวมากแบบเกมจบไวแบบ fight แต่ละ fight จบไวมากๆ แล้วก็เวลามี ulti อะ ulti Cloak and Dagger เป็น ulti sup ที่ยาวที่สุดแล้วมั้งคุณ แบบยาวคือระยะเวลาที่มันอยู่บน map อะแล้วก็น่าจะ heal แรง heal แรงอยู่ heal แรงกว่า ulti sup อื่นๆ ยกเว้นน่าจะยกเว้นของลูน่ากับอัลตรอนมั้ง ใช่แล้วทำ damage ด้วยคือผมว่า ulti มันดีในแง่ของช่วยชีวิตเพื่อนทำ space ทั้งทำ space ให้เพื่อนเล่นข้างหลัง หรือว่าทำ space ไปข้างหน้าให้อีกฝั่งไปเล่นแบบ choke ลึกกว่าที่มันอยากจะเล่นนะคุณ ผมว่ามันก็ดี 2 อย่างเนี้ย แต่ว่านั่นแหละโดน nerf มาเรื่อยๆ แล้วก็heal ไม่แรงเท่าตัวอื่นๆ ต้อง rotate skill ดีๆ ผมเลยว่าให้แค่แบบเออพอใช้ได้ ผมว่าผมตัด decent ออกดีกว่าผมแยกเยอะ broken ผมก็เอาออก ใช่มันตายได้แต่ว่าถ้าไม่ใช่แบบตู้มเดียวตายอย่างเงี้ยมันก็ยากอยู่คุณแต่ว่านั่นแหละ แล้วก็มี skill หนีที่ว่าผมรู้สึกว่าเป็น skill หนีที่ดีเกือบที่สุดในสำหรับ sup หรือเปล่านะ อาจจะแพ้โลกีอาจจะแพ้เจฟแต่ก็แพ้แค่ 2 ตัวนั้นในแง่ของการแบบเอาตัวรอดนะ ผมตัด tier ไหนออกดีคุณ ผมว่าตัดอ๋อ broken ใช่ไหมเพราะว่า permaban ก็คือ broken นั่นแหละ มาคุณ ผมว่าอันนี้มันคือเอาง่ายๆคือ S permaban คือ S อันนี้คือ A B C แล้วก็ F ผมว่าผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไปเลยดีกว่า Tier สุดท้าย <laughs> ผมว่าชื่อ tier สุดท้ายน่าจะถูกแล้วนะ โอเค ถ้างั้นตัวต่อไปเป็น Mantis Mantis ผมเล่นเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ผมเข้าใจ utility มันนะ ก็คือคลิกขวา heal มันอะผมว่าเอาจริงๆ มันก็แรงอยู่แบบมัน heal เป็น burst ใช่ไหมแล้วก็ heal แบบเป็นช่วงเวลาหนึ่งแบบเป็น regen ให้ แต่ว่าคนเล่น Mantis ต้องเก็บชาร์จ ต้องเก็บชาร์จใบไม้ดีๆ แล้วก็ถ้าอยู่ใน comp support ที่ว่ามี support ที่ boost damage ตัวอื่นด้วย ผมว่าโกงเลยแหละ ถ้าอยู่ใน comp ดีๆอ่ะแบบอาจจะมี Gambit Mantis Mantis Rocket ถ้า heal ทันนะ เล่นถ้าคนในทีมแบบไม่ได้แบบเลือดลดแบบควบควบตลอดเวลาอย่างเงี้ย Rocket อาจจะช่วยได้ถ้าเล่นกับ cover หรือว่าที่กำบังอะคุณ แล้วก็อาจจะเล่นกับ Ultron ด้วยก็ได้ว่า เพราะว่าตอนนี้ Ultron มันก็โหดขึ้นเยอะแล้ว ผมว่า Mantis ก็อยู่ข้างๆ Cloak and Dagger เห็นด้วยไหมครับ หรืออาจจะอยู่สูงกว่า เพราะว่า Cloak อย่างว่า Cloak มัน heal ไม่แรงเท่า แถมมี CC ก็คือหลับ คล้ายๆคล้ายๆอาณาของ Overwatch ซึ่งผมว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะ แต่จะไม่มีประโยชน์ก็ตอนที่เพื่อนชอบไปปลุกเนี่ยแหละ แล้วก็ ulti ผมว่า ulti Mantis ก็แรงเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่ามัน heal ต่อวิเท่าไหร่อ่ะคุณ แต่ว่าแรงใช้ได้แล้วก็นานใช้ได้ มัน boost speed ด้วยหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน boost อาจจะ boost speed Mantis อย่างเดียวหรือเปล่า ulti ก็ดีครับเอาจริง ๆ แล้วอะแต่ว่าแบบคนเล่นน้อยมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แต่ว่า rank สูงๆ อาจจะขึ้นไป A tier ได้เลยนะคุณ ถ้า rank สูงๆ มาครับ Rocket Rocket นี่ผมว่าตอนนี้ Rocket มีข้อดีหลายอย่างเลย คือมี team up ที่ค่อนข้างดีกับตัวอื่นเป็นตัว ผมไม่แน่ใจว่า Rocket มันเป็น อ๋อ Rocket ไม่ใช่ Anchor Anchor คือไอตัวเปิด team up มันคือ Peni ใช่ไหมคุณ ใช่ผมเห็นด้วยว่า Rocket สมควรอยู่ A ulti เราไม่ต้องพูดถึง ulti ดีมากครับ heal เพิ่ม max health ไปเรื่อยๆ หรือว่า heal ไปเรื่อยๆ ซึ่ง ulti sup ตัวอื่นๆ เพิ่ม max health ไม่ได้ไม่เหมือน Rocket แถมใช่แถมมีความเล่นง่ายระดับหนึ่งคุณ แล้วก็ปืนมันไอ้นี่ด้วยคุณปืนมันจริงๆ คลิกซ้ายปืนมันแรงมากเลยนะ สามารถจัดการ dive ด้วยตัวเองได้ด้วยการคลิกซ้าย ใช่มี passive ปีนได้คุณนั่นแหละ passive ปีนได้ก็สำคัญมากเหมือนกัน มันทำให้โอกาสรอดชีวิตของ Rocket สูงขึ้นมาก แล้วก็รับ heal ของตัวเองได้ ผมว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะคุณ แทงวิ่งมาต่อยมีหนาว ใช่คุณหนาวเลยแหละ ถ้างั้นผมว่า A น่าจะเหมาะสมแล้วล่ะ คราวนี้ main ใหม่ผมmain อาถรรพ์มากคุณตัวนี้ แต่ว่า Raid Boss ครับ Raid Boss อยู่ข้างบน เอาลงยากมาก buff ใหม่คือผมว่า buff ใหม่แม่งโกงเลยแหละคุณตั้งโล่ตัวเองได้ ยิงคลิกซ้ายไกลขึ้น ไวขึ้น ข้อเสียมันอย่างเดียวคือ ผมว่า ulti มัน heal เบามาก สมมุติว่าคุณเจอแบบ Squirrel Girl อะโดนยิงนัดหนึ่ง แล้วถ้ามันเรียกกระรอกไว้ก่อนหน้านั้น แล้วคุณมีสิทธิ์ตายได้อยู่ดีอะคุณ ถ้าแบบโดนจังหวะแย่ๆจริง ๆ หรือโดนแม็กทุ่มโดนอะไรอย่างเงี้ยคุณ ข้อเสียมันอย่างเดียวเลยที่เหลือแม่งสุดยอดเกิน มีทำ space ได้ มีกระโดดเพื่อหายตัวได้ มี heal ตัวเอง ตอนหายตัวแล้วก็ไอผลักกับดึงอะคุณผลักกับดึงแล้วใช้ shift เล่นด้วยอะจบ kill ง่ายมาก burst ได้แบบเท่าไหร่อ่ะ300ใน 2 วิต่ำๆมั้ง <laughs> โดนลุมยำตุยตะคา ulti ใช่คุณคือมันแบบถ้ามีคน target 2 ตัว 3 ตัวขึ้นไประหว่าง ulti ผมว่ามีสิทธิ์ตาย แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งแก้ก็คือผมว่านะ กด ulti แล้วคุณไปเล่นข้างนอกเว้ยแบบไปหายตัวอยู่ข้างนอกวงนะอาจจะแล้วก็ให้เพื่อนมันอยู่ในวงกันไป Psionic Burst ตุ้มใช่ Psionic แรงมาก ผมชอบ Psionic Burst มาก เพราะว่ามันแบบมันใช้เคลียร์กำแพงได้ ใช้แบบทำให้ตัวบินล่วงลงมาแป๊บหนึ่งได้ หรือว่าใช้จบ kill ก็ได้ มีอีกอย่างหนึ่งคือการ dive คุณก็คือโยน Psionic ใส่พื้นตรงตัวเองอะเหมือนแบบเหมือน Cloak and Dagger ยืนในโดมอะคุณ ถ้าคุณตั้งไว้ใส่ตัวเองก็คือแบบอิ่มๆอะกินอิ่มๆ ตั้งโล่ heal ไปเรื่อยๆ block damage อีกฝั่งยืนอยู่กับคุณตาย ผลักดึงก็ดีมากใช่ดึงผลักดึงเนี่ย ใช้ผลักออก map ใช้ดึงมาโดน ulti เพื่อน ใช้ดึงให้หลุดตำแหน่ง สามารถทำได้หลายอย่างมาก แล้วก็คือแบบแถมมันมี damage ด้วยนะ คือถ้าดึงเฉยๆอะไม่เท่าไหร่หรอก คือแม่งทำ damage ด้วยไง แบบผมก็งงเหมือนกันว่าให้ damage ทำไม คราวนี้อันนี้เอาไปอยู่ข้างหน้าเลยคุณ จริงๆ Gambit ควรมี tier ของตัวเองมาถึง Gambit แล้ว Gambit นี่ผมเล่นไม่เป็นนะ เอาตรงๆเลยคือเล่นไม่ได้ ผมว่า rank แม่งคือแบบจริงๆ คือแบบ SSR เลยอะคุณแม่งโคตรดีเลย Gambit มี heal ที่ค่อนข้างแรง มี heal ตัวเอง มี heal หมู่ มีลบ CC มีพุ่งพุ่งไกลด้วย พุ่งสองรอบด้วยทำ damage ด้วย อันนี้พูดมาเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ ulti เลย ulti คือ boost ความเร็ว boost damage boost กระโดด boost ชาร์จ ulti ให้เพื่อน ตอนจะหมดเวลา ulti มีระเบิด คุณตัวอะไรมันมีทำอะไรได้เป็น10 10อย่างอะคุณมันเยอะไปไหมอะผมว่าต้อง nerf ประมาณ 3-4 skill มันถึงจะแบบ balance ขึ้นนะคุณ แล้วก็ damage ก็เยอะด้วยนะ ไม่ใช่แบบจบ kill ไม่ได้แถมติด anti heal ได้ด้วย ผมลืมพูด ครบเครื่องอะคุณเอาตัวรอดได้ทำอะไรได้สู้ได้ ยังไงก็ที่หนึ่งครับโลกิโลกิผมว่าโลกิอยู่ประมาณนี้ตอนนี้ จุดอ่อนระยะตี heal ไม่ทะลุตีปกติ คือยังไงนะคุณ เออ คือแต่ระยะตีอะระยะตีมันค่อนข้างใกล้จริง ๆ เพราะว่ายิงออกไปเป็นสามแฉกข้างหน้า เป็นรูป cone เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใกล้พอ damage จะตกเหลือแค่ประมาณเท่าไหร่อะต่อครั้ง 60ปะเอ้ยไม่ใช่ 60 สิ มันน่าจะน้อยกว่านั้น 30เหรอจำไม่ได้ อ๋อ Gambit ระยะกลางตีปกติ heal ไม่ทะลุเหมือนลูน่าหรืออินวิสเออใช่ heal แบบ heal หยุดที่ตัวที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมเอออันนั้นก็ใช่ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ถึงกับเป็นจุดอ่อนอยู่ดีอะเพราะว่านั่นแหละมัน heal แรงอยู่แล้ว แล้วสามารถใช้ heal หมู่ได้ ด้วยการ์ดของมัน มีข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือการ์ดต้องคอยเลี้ยงการ์ดไว้ตลอด เพราะว่าการ์ดมันต้องรอเวลาเท่านั้นมันถึงจะกลับมาไม่สามารถ recharge การ์ดได้เหมือนแมนทิสเหมือนวันด้าที่สามารถ recharge ไอ้พวกไอ้แต้มพวกนั้นได้เอง ก็คือต้องคอย manage skill ดีๆ ครับ อ่ะกลับมาเรื่องโลกิโลกิเขาบอกว่าจะ buff เพิ่มขึ้นอีกซีซั่นหน้าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แต่ผมว่าโลกิเป็นตัวที่เอาจริงๆก็ค่อนข้างดีเลยนะ เสาที่ไม่เคยมีคนตีเลย เสากันตายที่ไม่มีคนตี แล้วก็ถ้าอีกฝั่งไม่คอยดูแลแก้ทำลายตัวปลอมโลกิก็คือมันก็heal แรงเหมือนกันแถมเดี๋ยวนี้คือ heal แรงขึ้นด้วยก๊อป ulti สามารถเป็นตัวที่สามารถพลิกแพลงได้เยอะก็คือมี Gambit สามารถก๊อป Gambit ได้ ถ้าเราต้องการดันใช่ไหมเราก็ก๊อป Gambit ใช้ ulti Gambit แล้วก็ดันได้สองช่วง อีกฝั่งอาจจะใช้ ulti sup หมดแล้ว ดันทะลุจบตาย สามารถก๊อป ulti tank ได้ สามารถก๊อป ulti DPS ได้ตามสถานการณ์ สมมุติอีกฝั่ง sup กด ulti อย่างนี้ เราสามารถก๊อปแมกนิโตเราก็ทุ่มใส่ได้ ตามสถานการณ์เลยครับก๊อปได้หมดทุกตัวอย่างเงี้ยมันคล้ายๆ Rogue เหมือนกันนะคุณ แต่ว่าแบบ ผมว่าดีไม่ดี skill ก๊อปโลกิแม่งดีกว่าของ Rogue เยอะ <laughs> เยอะมากด้วย ผมว่าโลกิมันเล่นยากอะครับ ถ้าคนเล่นดีอาจจะสูงกว่าแมนทิสหรือว่าอาจจะไอ้นี่เลยคุณ อาจจะอยู่ A ได้เลยอาดัม อดัม อดัมนี่ผมว่า C เหรอ อดัมถ้าคนเล่นดีๆ มันจะเล่นเป็น off heal ก็คือเพื่อนจะตายค่อย soulbond อย่างเดียว แต่ว่าถ้าคนหัวแม่นๆ ผมว่ามันก็คือจบ kill ได้พอสมควรเหมือนกัน เป็นแบบกึ่งกึ่งกึ่งbackline damage dealer นิดหนึ่ง skill passive ที่ว่าตายแล้วไปเกิดใหม่ได้ ผมว่ามันก็ถามว่ามันดีไหมก็ดีแหละ แต่ว่าถ้าอดัมเกิดมาแล้วไม่มี ulti ผมว่ามีเกิดแต่ไม่มี ulti อ่ะไม่ช่วยอะไรเลย ต้องมี ulti ถึงจะคุ้ม แต่ถ้าอดัม ulti ดีๆ เกมพลิกเลยคุณ เราจะเล่นชุบทำไมถ้ามี sup ulti อมตะยื้อดีกว่าจริงคุณ แต่ว่าถ้าตายอ่ะบางที บางที reset momentum มันก็ช่วยเหมือนกัน เพราะว่าแบบอีกถ้าสมมติเราเปิด sup ulti sup สวนกันน่ะ แล้วฝั่งไหนเปิดก่อนเท่ากับแพ้ แต่ว่าถ้าฝั่งไหนมีอดัมแล้ว ulti อ่ะสามารถโถมรอบ 2 ได้ ควร buff อดัมบ้างอดัมได้ buff แล้วคุณ แต่ว่า buff อะไรที่มันแบบไร้สาระอะคุณ buff ให้แบบร่างตอนแบบตายแล้วบินไวขึ้นอย่างนี้ แต่นั่นแหละผมว่า C หรือไม่ก็ low B ว่ะคุณ เจฟ เจฟผมว่าดีกว่า เจฟถ้าให้คะแนนความน่ารักผมให้มันขึ้นมา A เลย แต่ว่า อันนี้เอา skill ก่อน ผมว่าที่พ่นน้ำแล้วมันทำ damage แล้วก็ heal อ่ะ ก็โอเคนะ ไม่ใช่แย่ แถม mobility สูงตายยาก แต่ว่าติดอย่างเดียว heal เบาแค่นั้นแหละ heal เบา ulti ประโยชน์อาจจะสู้ sup ตัวอื่นๆ ไม่ได้ในแง่การยื้อ แต่ ulti สามารถพลิกเกมได้ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรสวิงเยอะกว่าตัวอื่นนะคุณ ulti มันอะอันดีกว่า sup ตัวอื่นตรงที่ว่าอีกฝั่งถ้าสมมุติเรากินถ้าเรากินอีกฝั่งหมดเลย แล้วไม่มีอาจจะไม่มีคนอยู่ใกล้ๆ อาจจะติด respawn รอ respawn อยู่รอเกิดใหม่อยู่ อะไรก็ตามกินได้ 3 ตัวเอาไปบ้วนทิ้ง หรือว่าตายทิ้งเป็น trade ที่คุ้มค่ามาก แต่ว่าระหว่างที่ ulti อ่ะถ้า ulti กินได้ไม่คุ้ม เท่ากับ sup หายหนึ่งตัว sup หลักเราจะเหนื่อยเพราะว่า heal ไม่ทัน ถ้าสมมุติกินได้แค่แบบตัว 2 ตัวนะ อาจจะไม่คุ้ม แต่ว่าสามารถกินเพื่อนได้ผมว่าก็โอเค กินเพื่อนสามารถช่วยในเรื่องการกัน ulti ตัวที่แบบระเบิดเป็นแบบ burst damage ได้ อย่างเช่นวันด้าแมกนิโตอาจจะแบบอาจจะเอาตัวเจฟแลก แต่ว่านั่นแหละมันมีอีกข้อหนึ่งไอ้ bubble ของมันที่ทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ heal ด้วย ผมว่าทำให้กลับ site ไวขึ้น ไม่ stagger มาก ไม่มีการสะดุดมาก ผมแอบอยากเอา Cloak and Dagger สูงกว่านี้ แต่ว่าผมว่ามันอันนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ อาจจะสลับอย่างนี้ ไม่ ผมว่าโลกิมี factor ที่สามารถทำให้เกมชนะได้มากกว่า Cloak and Dagger เอาตรอนไว้ก่อน เอาลูน่าก่อนลูน่าตอนนี้ ผมว่า High A คือถ้าเราเดี๋ยวย้อนก่อนก่อนลูน่าผมย้อนก่อน ผมว่าโลกิกับ Cloak and Dagger อะสามารถสลับตำแหน่งกันได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของคนเล่นแล้ว เอ้ย ไม่ถ้าเอาความเล่นง่ายเข้ามาเป็นการวัด tier list ด้วย ผมว่า Cloak จะอยู่สูงกว่า ถ้าเอาตัวแปรในการชนะ fight บางที ผมว่าโลกิมีตัวแปรในการชนะเยอะกว่า แต่ว่าเล่นยากกว่าเยอะลูน่าลูกรักมิสเตอร์กวงกวงครับ ผมว่าเป็น sup ที่ ตายง่ายที่สุดในทุกตัวเลยไม่สามารถให้มันอยู่ S ได้ มี CC ก็จริงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า CC โดนไหม มีเดี๋ยวนี้มีติดน้ำแข็งให้ตัวเอง ติดหิมะให้ตัวเองแล้วก็ดีขึ้นทำ damage ดีขึ้นทำ heal โดยรวมดีขึ้น สามารถใช้แก้ตัวบินได้นิดหน่อย แต่ว่าปัญหาคือเรื่องตายเนี่ยแหละคุณ เรื่องแบบถ้าไม่มี ulti ลูน่าคือ sup ที่น่าจะกินนิ่มที่สุดในพวกนี้แหละ อาจจะมีแมนทิสที่ไม่สามอันดับล่างคือล่างสุดคือแมนทิสตายง่ายสุด อดัมแล้วก็ลูน่าคุณ invulnerability คือมันค่อนข้าง vulnerable มากกว่าครับ ใช่ มันแบบถ้ามีลูน่าคนก็คือ target ลูน่าเป็น sup ที่อาจจะโดน target หนักที่สุดละ เพราะว่าเอาลงง่ายที่สุด ถ้ามีคน dive ลูน่ามากกว่าหนึ่งคน หรือว่าแค่คนเดียวก็ได้ ถ้าสมมุติแบบ BP อย่างเงี้ย ปาดลูน่าลูน่าไม่มีทางรอด ถ้า sup อีกตัวไม่เลี้ยงนะ หรือว่าถ้ามีตัวสองตัวมาลุมลูน่าปุ๊บลูน่าตันได้ตัวหนึ่งอีกตัวก็จบได้อยู่ดี แต่ว่า ulti ลูน่าผมว่าเทียบกับ S tier อีก 2 ตัวได้หมดเลย แล้วก็มี heal หมู่ heal หมู่ด้วยไอ้ laser beam ของมันอะตบมืออะซึ่งผมว่ามันก็ดีทำ damage ก็ใช้ได้อยู่ ถ้าแบบหนึ่งถ้าลูน่า1-1กับตัวที่ไม่ใช่แบบ diver อะผมว่าสู้ได้เกือบหมด สมองไหลออกนอกโลกแล้ว ปวดหัวเหรอคุณ แต่นั่นแหละ ulti เอาจริงๆ ผมว่า ulti ลูน่าคนชอบไม่สับ ผมว่า ulti ลูน่าควรสับนะ ถ้าแบบจังหวะดีพอ ไม่เคยเล่นใช่ไงคุณต้องมาแล้วต้องมาไต่ rank กับผมแล้วคุณแดน คือถ้าลูน่าจับจังหวะดีๆ แล้วสามารถสับไปสับมาได้หรือว่า ผมว่า ulti ลูน่ามันก็ flexible อีกอย่างนะ สมมุติแบบมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ คือ sup เปิด ulti พร้อมกัน sup เปิด ulti พร้อมกันปุ๊บ เสียเปลืองละ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าจังหวะที่เปิดพร้อมกันอะลูน่าเปลี่ยนไปเป็น boost damage อะถือว่ายังพอมีประโยชน์อยู่ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมัน boost น่าจะค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะคุณใช่ไหมเพื่อแบบทะลุ ulti sup อีกฝั่ง ulti ตอนซีซั่น0คุณกว้างมาก กว้างแบบกว้างเกินอัลตรอนอัลตรอนผมว่าตอนนี้น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า buff ที่ได้รับมาค่อนข้างโหดเลยคุณ boost 40%เท่า Rocket เออ นั่นแหละคุณ แล้วแบบต่างกับ ulti Rocket ตรงที่ลูน่ามันขยับได้ด้วยไง มันสามารถโถมได้เพื่อแบบพลิกโมเมนตัมผมเลยว่า ตอนนี้ผมว่าลูน่าจริงๆก็ลูน่ากับ Rocket เหรอ ผมว่า Rocket ตอนนี้อยู่สูงกว่า เพราะว่ามีteam up กับเพนนีสามารถกันได้ดีขึ้นดีกว่า อัลตรอนผมให้ A เลยเพราะว่าถึงผมจะไม่ได้เล่นก็เหอะ แต่ว่าเป็นตัวที่ <coughs> เล่นยากนิดนึง เพราะว่าเป็นตัวบิน จะโดนมองเห็นค่อนข้างง่าย แล้วก็ mobility ไอ speed ไม่ค่อยเร็วมาก บินช้าๆ ถ้าไอฝั่งยิงโดนก็คือโดน <laughs> แต่ว่าตอนนี้มีโดรน 2 ตัว สามารถโดรนให้เพื่อนที่เข้าไป dive ได้ ซึ่งทำให้มันตายยากมากๆ ulti สามารถใช้ได้ทั้งโจมตีหรือป้องกัน ซึ่งผมว่าก็ถือว่ามีเขาเรียกอะไรมีสามารถเปลี่ยนสามารถเขาเรียกอะไรversatility สูง สามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์อยู่ แต่ก็นั่นแหละครับผมไม่รู้ลึกมากเกี่ยวกับอัลตรอนก็เลยเอาให้ประมาณนี้หรือว่าอัลตรอนมันจะอยู่ประมาณนี้กันนะ แต่ผมว่าตอนนี้ดูแล้วน่าจะประมาณนี้มากกว่า support ตัวสุดท้ายครับ นี่เลยมี tier เป็นของตัวเอง <laughs> ที่จัดว่าเป็น support เพราะว่าสามารถ heal เพื่อนได้ครับ ถ้ามี team up กับ Phoenix แต่ว่าอยู่ตรงนี้ไปแหละดีแล้ว เดี๋ยว DPS ได้อยู่ตรงนี้ใหม่ แต่นั่นแหละ Black Widow มี heal มี heal แต่ว่าคงไม่ได้ใช้หรอก ผมไม่เคยเห็นคนได้ใช้ heal Black Widow มาก่อน เพราะว่าไม่มีคนเลือก Phoenix มาคู่กับ Black Widow สักที <laughs> ผมว่าคุณลีบอกว่าเก่งสุดใน B อัลตรอนเก่งสุดใน B เหรอ แต่ว่าตอนนี้ pick rate มันสูงขึ้นนะ pick rate สูงขึ้น win rate สูงขึ้น 5%ซึ่งผมว่าถ้า win rate มันเป็นตัวบ่งบอกอะไรได้ ผมว่าเป็นตัวบ่งบอกเรื่องความเก่งเนี่ยแหละคุณ win rate เพิ่มขึ้นมา 5%แสดงว่ามันค่อนข้างแบบ viable มากแล้ว แล้วก็อย่างว่า Ultron สับ Ultron เป็น off heal ที่ทำ damage ค่อนข้างแรงด้วย แต่ว่าอาจจะอยู่ท้าย A หรือเปล่า เอาตอน rank สูงๆ มันเล่น2 sup ได้ครับ นั่นแหละมันเลยแบบ ผมเลยว่าอยู่ท้าย A น่าจะดีกว่า เอาตอนปกติเขาก็เล่นกัน2 sup นะคุณถ้าเป็นแบบ rank สูงๆ ใช่ไหมแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจ โอเค ถ้างั้น sup หมดแล้วครับ เดี๋ยวเอาลงก่อน sup โอเค นี่คุณบอล approve ครับ มาเคลียร์ sup ก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมต้อง save ก่อนนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอากลับขึ้นมาวางกัน
駆け抜けた夜をまばゆく輝くひととき。
เดี๋ยวผมเอาลงไว้ใน Discord นะคุณ tier list ครับ